มีคนหนึ่งที่อยู่ในโลกที่ตรงข้ามกับเราอยู่ ไม่นึกมาก่อนเลยว่าจะมาสัญญาอะไรกับคนคนนี้
ขอโทษนะ เออโกโจคุง
คุณคิตากาวะ เป็นคนร่าเริง มีเพื่อนเยอะ เธออยู่ในโลกที่ตรงข้ามกับเราเลย
ความรู้สึกของนาย นายต้องพูดออกไปเพื่อตัวนายเองนะ
ถ้ามันมีโลกที่ยอมรับในตัวเราอยู่ ก็คงจะ
สุดยอดไปเลย โกโจคุงใช้จักรเย็บผ้าเป็นด้วยเหรอ ช่วยทำชุดคอสเพลย์ฉันหน่อยได้ไหม
คอสเหรอ
ใช่แล้วล่ะ คอสเพลย์ฉันอยากแต่งตัวให้เหมือนกับตัวละครในมังงะอนิเมะแล้วก็เกมน่ะ ก็นั่นน่ะ คือความรักยังไงล่ะ โกโจคุง ตอนนี้ฉัน เริ่มจะเหมือนชิสกุตันขึ้นมาแล้วหรือยัง?